สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Baseball Superstar ก็ตอนนี้ก็เปิดบริการให้บน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูบรรยากาศข้างในเกมดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็จะแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ย แล้วไม่รู้เกี่ยวกับกติกาของเบสบอลของจริงเลย ก็ให้คุณข้ามความคิดนั้นไปก่อน เพราะว่าเมื่อลองเล่นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันแนะนำได้แบบเข้าใจนะครับเรามาดูตัวเกมกันเลยว่าก็ตอนแรกก็ Play Mode นะครับ ก็จะมีโหมดให้เราเลือก อันนี้ก็เป็น Galaxy Club ก็แข่งเอา point นะครับ point นี่ก็จะสามารถไปแลกเป็นของ ไอเทมอะไรพวกนี้ได้ ตามที่เขากำหนดไว้ แล้วก็ไปสามารถไปแลกในช็อปได้เหมือนกัน อันนี้ก็โหมด PVP League นะครับ จะมีของรางวัลตามที่เราเล่นไป ส่วนนี้เป็น Daily Game Daily Game จะมี 2 อันนะครับ โหมด Trainer Trainer คือตัวละครที่เราเปิดสุ่มกาชาได้มาเนี่ย
あら、
พวกเนี้ย
お気遣いいただきありがとうございます。
เราก็เข้ามาดูได้อัพ status อัพ level อัพเทรนเนอร์อย่างนี้นะ โอเคเรามาลองเล่น PVP ให้ดูกันดีกว่าว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไง ผมใส่ของด้วยดีกว่า ผมจะมาบอกเกี่ยวกับของแต่ละชิ้นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ
球審のプレーボールです。
ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นเองได้ แล้วก็ skip ได้ แล้วก็ให้สามารถให้บอทเล่นได้ก็เหมือนกัน ผมจะเล่นเองละกัน
ランナー三塁二塁、得点のチャンスですが、1 回裏。
นี่เป็นตัวเกมนะ
スーパースキルがキャッチャーミットに突き刺さりました。逆方向に持っていく、ライト方向に飛んでいく打球、豪快なヒットを放ちました。見事ランナーを返しました。
อันนี้จะเป็น skill พวกเทรนเนอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปฝึกแล้วมันจะให้ skill มา นี่
きれいにいたします。
打った、右方向に飛んでいきます。スーパースキルによる見事なホームランです。
ถ้าใครขี้เกียจที่จะเล่นก็ skip ไปก็ได้ครับ ตัวเกมจะมี2แบบให้เป็นทั้ง ตัว หวดลูกแล้วก็ตัว เขาเรียกว่าอะไรปาลูก ใช่ไหม นี่เป็นตัวปลาเห็นไหมเดี๋ยวลองให้ดูว่าเป็นยังไง
走者がいない状況。
จะเป็นแบบนี้
ストライク。打ちました。すくい上げました。行くか、いった、ホームラン。勝利を手にした選手たちの足取りは軽そうです。
ใครที่ชอบสำหรับแนวเกมกีฬาจัดทีมอะไรอย่างนี้นะครับผมว่า ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆนะ
またやられに来たのか。
นี่ก็เป็น mission นะครับ ส่วนการจัดทีมเนี่ย เราไปดูของก่อนนี่คือกระเป๋าของเรา กระเป๋า ของต่างๆ จัดทีมเนี่ยไปที่ My Play นี่ผมนี่ ย้ายต่อไป นี่คือการจัดทีมเห็นไหมมันจะมีตำแหน่งให้เราเลือก สำหรับมือตี เต็มไปหมด แล้วก็ S ไอ้พวก เป็น2สายฮะสายตีกับสายขว้าง ก็เลือกตำแหน่งไปกว่าจะ จัดทีมได้ให้มันแข็งแกร่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่น นะ ก็เลือกได้ว่าถนัดมือซ้ายมือขวาหันหน้าหันไหนก็ อะไรก็ได้ แต่งหน้าแต่งผมได้หมด เปลี่ยนตัวเลขได้หมดนะครับ ตัวเกมค่อนข้างที่จะทำให้ออกมาได้เข้าใจง่าย แจกเยอะด้วย นะลองเข้าไปดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรก็เนี่ย พวกเนี้ย กิจกรรมพวกนี้ก็กดเข้าไปรับ ส่วนนี้เป็นตัวของกาชา แต่ละตู้นะ ผมไม่มีเพชรอ่ะไม่มีเพชรแต่ผมลองเปิดธรรมดาดูก่อนให้ดูว่าระบบเป็นไง โอเคเป็นแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเปิดบริการให้บน store ไทยแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ใครสนใจก็สามารถไปโหลดเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำระบบเจาะลึกให้มากขึ้น แล้วก็
たまには運動しないとな。
เข้ามาดูกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ